เฮ้ยกูจะดึงกลับมาได้คุณผู้ชม เหลือจะเชื่อคุณผู้ชมแม่งเป็นไปได้แม่งกูจะดึงกลับมาได้ ผมจะบ้าก่อน ไล่กลับมายัง ไม่รู้ว่ามันถ้ามันบินอีกรอบนึงคือผมถ้าผมดึงกลับมาไม่ทันคือตามนั้นนะคุณผู้ชมผมไลฟ์ผมบินแล้วนะครับ ไม่ชอบบินมันบินแบบอะไรวะมันแบบอารมณ์แบบว่ามัน OBS มันยกเลิกอัตโนมัติอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมผมก็ไม่รู้ don't know คุณผู้ชมผม I don't know everything you know I just work อ่ะ but I don't know อ่ะ but I don't know อ่ะคุณผู้ชมผมไม่รู้ แม่งโคตรงงเลยคุณผู้ชมแม่งไลฟ์จู่ๆก็ดับเองไลฟ์อะไรเองแม่งโคตรผีอ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเพิ่งเล่นเสร็จนะเดี๋ยวเรามาสุ่มเกลือกาชักเกลือกันหน่อย สักหน่อยคุณผู้ชมสักหน่อย เกิดมา แล้วบล็อก อุ้ยชิว อุ้ยดาบ ชิวอีกแล้ว แม่งขอไม่ซ้ำได้ไหม เฮ้ย มึงรอกูเล่นละ โอเค magic book โคตรเกลือ ว้าวผู้ชมโคตรอ๋อนี่มันเป็นเซตแค่เท่านี้ป่ะมันมีแค่นี้ผู้ชมเออโอเคไม่แปลกใจละมันเกลือจริง บอกไปเพิ่มเวลไปหนึ่ง ไม่ต้องเวล10อีกโอ้โห อัพไปตั้งเวลหนึ่งผู้ชม หินอัปเกรด status อันนึง ขอนะครับโจนี้ว่าที่คนดูใช้นะ เออ คนดูไปไหนละ คนดูเห็นผมเลิกไลฟ์แล้วนั่นแล้ว OBS แม่งขอละขออย่างเดียวเลย อย่าเป็นแบบนี้บ่อยจิต ละเซ็ง ผมละโคตรเซ็งเลยเวลา OBS เป็นอย่างเงี้ย โคตรจะงงมันเป็นไรก็ไม่รู้ ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มไปเลยอีก ผมต้องไปหาข้อมูลอีกว่าเออทำไมมันเป็นอย่างนี้นะทำไมมันเกิดอย่างนี้ แปลกใจสงสัยมากโลเป็น Touch Damage Touch HP โอเค HP ก็ HP วะ แรงอยู่นะผู้ชมแรงอยู่ ถือว่าเกมใช้ได้นะถือว่าผมว่าเกมค่อนข้างใช้ได้แหละมันก็เป็นเกมในแบบ ฮันตี้ซอมบี้อะเนาะผมถือว่าได้เป็นเกมแนวฮันตี้ซอมบี้เนาะ ใช้ได้เลยผมถือว่าเป็นเกมที่ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะ แต่แม่งผมไม่รู้ว่าตอนนี้ผมระแวงไลฟ์ผมมากกว่า <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมไลฟ์ผมจะบินด้วย OBS ผมตอนไหน ผมก็เลยพยายาม มองชำเลืองมอง OBS ผมบ่อยๆนะคุณผู้ชม เมื่อกี้มันก็บินไปแล้วแม่งโคตรงงมันไม่ได้เป็นที่อะไรมันเป็นที่ OBS OBS แม่งอ้องอะไรวะ เมื่อกี้อุตส่าห์โหลด ผมก่อนทำเราผมก่อนลงไลฟ์ผมก่อนไลฟ์เนี่ย ผมโหลด OBS ใหม่มาแล้วรอบหนึ่งคุณผู้ชมหรือจะเชื่อ ต้องโหลด OBS ใหม่ โอเค อย่างชอบ พี่เลยพี่ชาย เฮ้อ อะไรก็หมุนติ้วอีกคุณผู้ชม หมุนติ้วทุกอย่าง ดาวมีไว้เดิงนะเนาะว่าดาวแบบมีไว้หมุนติ้ว มันไรเดอร์โบสักหน่อยผมไม่ได้ฟาร์มไรเดอร์โบสักพักแล้วถึงแม้ผมจะไม่รู้จะฟาร์มอะไรก็เถอะ <laughs> คือคูกะผมก็อยากได้แหละแต่คือมันฟาร์มยากคุณผู้ชมคูกะเนี่ย มาฟาร์มสักหน่อยดีกว่าไรเดอร์โบ นะมาฟาร์มสักหน่อยคุณผู้ชม โอเคเซิร์ฟสิงคโปร์พอดีโอเคดีมาก ปรับเอา low graphic เอาช้อนเฮนชินมาเราจะแปลงร่างเร็วๆเนาะ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราน่าจะทางด้านของ ไอ ตัวทางด้านของคูกะนะเพราะว่าคูกะผมยังทำไม่เสร็จเลย ไอตัวคูกะมันมี ultimate อะ กินได้อีกนานเนี่ย ผมต้องมารับ quest ตีมอนเรื่อยๆไม่ใช่ประเด็น นะ Raider Center ขออนุญาตไปเช็ค Raider Center หน่อยว่ามันเอา Soul Fragment ไปแลกได้ใช่ไหม เอา Soul Fragment ไปแลกเป็น Lost Soul ใช่8อัน8อันเลยนะประเด็น8อันเลยนะ ไม่ใช่8ธรรมดา8อันเลยนะ ตั้ง8ถือว่าค่อนข้างสูงนะผู้ชมถือว่าค่อนข้างราคาเอาเรื่องเลยนะครับ ดีแล้วพี่ชาย โอเคพอละให้พวกนายได้ตีบ้าง ให้ทุกคนได้ตีบ้างคุณผู้ชมเราแบ่งกันตีนะครับ ลืมไปผมชอบลืมผู้ชมมันต้องกดชิปในการนั้น เอาเปลี่ยนฉายากันแล้วกันเอาฉายาเป็น หรือไม่ก็เอาไอ้เมื่อกี้แหละผมว่าเอาเมื่อกี้ก็น่าจะดีนะผู้ชมเนี่ยไอ้โอนิกิริเนี่ย โอนิกิริสปิริต The Primal สีเหลือง สีเหลืองต้องใช้อะไรเอาผมเอาสีกันสีเหลือง Lost Soul Agility ตังเรามีพร้อมคุณผู้ชม Lost Soul เราน่าจะเหลือแค่ไม่กี่อันละมั้ง ใช่ตอนนี้ผมว่าเราขาด Lost Soul เป็นจำนวนมาก Dimension Fragment ซื้อ Lost Soul เสียนไม่ค่อยคุ้มเมื่อไหร่ไม่ค่อยคุ้มเนาะราคาแม่ง ไปหาฟาร์มมาอยู่ผมว่าคุ้มกว่า ในแบบ quest Lost Soul อย่างเงี้ย นี่แหละมันก็เอา Soul Fragment ไปแลกกันได้แต่แค่ว่ามันแลกแล้วมันไม่คุ้มเท่านั้นเอง เพราะว่ามัน แปะ Soul Fragment 8 อันอะถึงจะได้ Lost Soul อันหนึ่งซึ่งมันค่อนข้างไม่ค่อย work เท่าไหร่ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะเรามาตีมอนพวกนี้ดีกว่าแล้วก็ไปหา Lost Soul drop เอา เนี่ยยกเว้นอันนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่ มี10 อัน อันนี้ อยู่ไหนอีก เนี่ยอันนี้ก็ให้อีก4คุณผู้ชม ไอ้นี่ก็ไม่ drop เลย เฮชิน เมื่อกี้ไลท์บินคุณผู้ชม ไลท์บินเพราะ OBS ตัวเอง ใครทำคนที่ทำร้ายก็คือ OBS ตัวเอง ผมเสียใจ อีบะอะไรฮะ ยังมาขวางทางเองกูก็จะตีเองอะ หรือผมต้องทำเกียร์บวก10ก่อนวะถึงจะอันนั้นดีสุด อ๋อนี่มันมี stat บอกแล้วด้วยไง ว่าเราจะมีโอกาสถ้าเราแบบเรามาตีบอสอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสบอกนะครับว่าจะได้ไอ้ไหมนี่38%ละ ถือว่าได้ผู้ชมถือว่าได้ละ38%ยังก็ต้องได้ละขนาดนี้38แล้วนะเว้ย
โอ้ไม่เอาตะแกรงใส่
มันมี quest ที่มันได้ Lost Soul เยอะกว่านี้นะ ผมแค่อยากได้ Lost Soul เยอะๆ เพราะว่ามันไม่พอผู้ชม มันไม่พอ ไม่ยังไม่หลุดยังไม่หลุดโอเคโอเค ผมหลอนผมเห็นไลท์หมุนแล้วแบบผมหลอน ข้างบนเล็กน้อยถึงปานกลาง เดนโอไหมเดนโอได้ Lost Soul มันไม่น่าได้มันไม่มี quest Lost Soul ด้วยซ้ำ quest ฮิบิกิ เฮ้ย bro <laughs> แม่งล่อผมจังเลยผู้ชมเน็ตเนี่ย